ของผมขอวีซ่าไปเยี่ยมแม่แฟนเดินทางกับแฟนสองคน ยู เค โดยแม่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ทั้งสองคนและเป็นนักศึกษาสองคน
อืม
ไปช่วงปิดเทอมแฟนผมเคยมีวีซ่าสิบปีที่แล้วส่วนผมไม่เคยไป
อืมก็ถือว่ามีโอกาสผ่านมากขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าพ่วงกับคนที่เคยได้วีซ่าไปแล้วใช่ไหมเหลือแต่ว่ามีรูปถ่ายอ่ะที่ยืนยันว่าเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะที่เคยไปเที่ยวกันกับแฟนคนเนี้ยส่งไปด้วยเนี่ยเอาว่าก็มีโอกาสผ่านอยู่แล้วแหละเพราะว่ามีสปอนเซอร์คือแม่ของแฟนอยู่แล้วด้วยแล้วก็สถานะนักศึกษาทำให้มีความผูกมัดว่ายังไงก็ต้องกลับมาไทยอยู่แล้วจะดีกว่าเรียนจบอีกเนี่ยรีบๆไปตั้งแต่ตอนยังเรียนอยู่เนี่ยดีกว่าไปตอนทำงานอีกเพราะว่ายังไงก็ต้องกลับมาเรียนต่ออยู่แล้ว
แม่เป็นสปอนเซอร์ก็ต้องดูว่าแม่มีเงินโชว์ที่จะส่ง statement
มีเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็รูปการคุยวิดีโอคอลกับแม่แฟนแล้วยิ่งเคยถ่ายรูปคู่กับแม่แฟนมาก่อน
เพียง ไม่แต่เขากังวลไงว่าคือสปอนเซอร์ให้หลายคนน่ะ
เฉพาะเคสนี้นะเขาเคยสปอนเซอร์คนอื่นก็คือลูกของเขาไปมาแล้วใช่ป่ะฉะนั้นก็ถือว่าสปอนเซอร์คนนี้มีความน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่สปอนเซอร์คนอื่นเป็นครั้งแรกฉะนั้นมีโอกาสผ่านมากกว่าอยู่แล้วแน่นอน